สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราก็จะทำคลิปแรนดอม เกี่ยวกับพลังงานของใครบางคนนะ คนที่เขาอิจฉาคุณ คนที่เขาไม่ชอบคุณ เขากำลังจะสติแตกนะ เพราะว่าแหกอกคุณไม่ได้นั่นเองนะ เรามาตรวจสอบพลังงานของเขากันดีกว่านะคะ แล้วก็ตัวคุณด้วยเป็นชาวลัคนาราศีอะไรนะคะ Saturn นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์ Mercury คนที่เกิดในวันพุธ Moon ราศีมีน ราศีกรกฎ Taurus ราศีพฤษภชาวธาตุดิน Capricorn ราศีมังกร ชาวธาตุดิน เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร Earth นะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร และยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุกุมนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นวันที่เกิด หรือว่าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ มีเลขสอง เลขสิบสี่ เลขสิบ เลขสิบห้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และยี่สิบหกนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณและเขาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะคะ เปิดพลังงานของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานของคนที่เขาอิจฉาคุณ เขาไม่ชอบคุณแล้วเขากำลังจะสติแตก เพราะว่าแหกอกคุณไม่ได้นะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานของเขากันดีกว่าว่า เขาเป็นใคร พลังงานของเขานะ คนที่เขา สติแตกนะ เออ ยัง ยัง ยังเนาะนะคะ เขายังไม่สติแตกแต่กำลังจะนะคะ ตรวจสอบว่าพลังงานรวมวันนี้แรนดอมของคนที่ขี้อิจฉาคุณนะคะ เขาเป็นกลุ่มใดนะคะ กลุ่มคนลักษณะแบบไหนนะคะ คนที่อิจฉาคุณแล้วก็ อาการสติแตกของเขานี้นะคะ เรามาดูกัน พลังงานของคนที่ขี้อิจฉาคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิ The Moon in Reverse นะคะ อาการเหมือน อดีตนะคะ น่าที่จะ เศร้ามากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้หายดีสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังเป็นเก้าคทาอยู่นะคะ ก็รู้สึกว่า เขาเนี่ยนะ อาการก็แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ คุ้มดีคุ้มร้าย อารมณ์นี้นะคะ พอเหมือนกับว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องไปทำงานนะคะ เขาก็ต้องปรับนะ อารมณ์ปรับความรู้สึกนะ ให้เขาปกตินะ The Star ตรงนี้คือแบบว่า คือถึงเวลาที่จะต้องไปทำงาน หรือว่าถึงเวลาที่จะต้องพบปะผู้คนนะ จะอารมณ์เศร้าๆดาวๆให้คนอื่นเห็นไม่ได้ เพราะว่าชีวิตเขาไม่มีความสุขเนี่ย เขาพยายามมากๆเลย กับการที่แบบ เออ ทำให้ตัวเองยิ้มแย้มแจ่มใสต่อหน้าคนอื่น แต่ภายในใจเนี่ย โอ้โห นะคะ ไบโพล่าเกาะกินหัวใจเขา นะคะ ต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นยิ้มแย้มนะคะ สนุกสนาน ฉันรวย ฉันสวย ฉันเก่ง อารมณ์นี้นะคะ แต่ว่า อาจจะเหมือนกับว่าพอ มัน มันน่าที่จะเป็นช่วงที่แบบเขาต้องไปทำงานเจอคนเยอะๆนะ แต่ถ้าแบบเขาอยู่คนเดียว หรือว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวกลับมาบ้านเขากลับมาห้องเขา อาการเขาก็จะเหมือนเดิม The Moon นะคะ แล้วก็เก้าคทาเนี่ย เศร้านะ เหงาหงอยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เออ อารมณ์ของคนที่แบบเหมือน ไม่รู้จะทำยังไงดีอะนะคะ เพราะว่า เออ เอาชนะคุณไม่ได้ ทำยังไงยังไงก็ทำให้คุณเศร้าไม่ได้ ทำยังไงก็ทำให้คุณแบบ อืม ยอมแพ้ไม่ได้อารมณ์นี้นะคะ แข่งขันกับคุณน่าจะเป็นการที่แบบแข่งขันในเรื่องของการทำงาน แข่งขันในเรื่องของการรวยนะ แข่งกัน แข่งขันในเรื่องของการที่แบบอยากจะสวย อยากจะเด่น อยากจะดูดีเหมือนคุณ แต่ไม่ได้จริงๆนะคะ ในสิ่งที่เขาทำคือเขาทำ เขาพยายามทำทุกอย่างเลยนะคะ เห็นคุณทำอะไรเขาก็นะหยิบจับทำไปหมดเลยนะ แล้วเขาก็อยากจะรวย อยากจะสวย อยากจะเก่งเหมือนคุณ ถ้าเขาเป็นผู้หญิง แต่เขาไป ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็อยากจะรวย อยากจะเด่น อยากจะมีสาวๆนะ มารุมล้อมรุมจีบอะไรเงี้ยนะ อยากจะรวยแบบ อยากจะเป็นสายเปย์นะคะ ก็คีปลุกเนาะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแข่งขันกับคุณนะคะ อย่างเป็นทางการเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะแข่งได้หรือเปล่า แต่ก็พยายามที่จะคีปลุกอะเนาะ เป็น The Strength อะนะคะ เวลาที่พบปะผู้คนนะคะ กลุ่มเพื่อนสังคมของเขาที่ทำงานนะคะ ก็ต้องแบบทำให้คนอื่นนะคะ เคารพนะคะ นอบน้อมต่อเขาอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆแล้วคือหัวใจพ่ายแพ้มากเลยนะ เขาเรียกว่าอารมณ์ที่แบบหัวใจของ เอ่อ ยักษ์อะนะคะ ยักษ์ที่แบบว่าเศร้าโศกเสียใจอะนะคะ น้ำตา น้ำตายักษ์ <laughs> เพลงอะไรนะ เรามาดูนะคะว่าอาการของเขานะคะ ในช่วงขณะที่แบบเขาอยู่คนเดียวนะคะ แล้วเขาเอาชนะคุณไม่ได้นะ แล้วเขาก็สติแตกนะคะ เพราะว่าแหกอกคุณไม่ได้เนี่ย อาการของเขาเป็นยังไง เรามาดูอาการของเขาสัก สี่ห้า อาการสินะคะ เขาคนนี้เป็นพลังงานของคนที่คุณรู้จักนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนอาจจะเจอกัน หรือว่าเคยทำงานร่วมกันนะคะ เคยใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้ นะ แต่ตอนนี้เวลานี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เลือกที่จะ เอ่อ ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าเลือกที่จะไม่สนใจ นะคะ อาจจะมองเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะ นะคะ ซึ่งเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนถูกคุณหักอกก็ได้เช่นกัน แต่ว่ามองว่าเป็นพลังงานของคู่แข่งของคุณในที่ทำงานมากกว่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะอาการสาหัสสากรรจ์อยู่ ในการที่แบบพยายามทำตัวเด่นดังดูดีแข่งกับคุณนะคะ อยากจะมีชื่อเสียงนะคะ อยากจะเอ่อมีอาชีพที่แบบมีชื่อเสียงเหมือนคุณ มีคนยกย่อง มีคนนับหน้าถือตาเหมือนคุณนะ ถ้าคุณทำคลิปเรียว คุณทำ YouTube ดัง โด่งดัง มีคนสนับสนุนยกย่อง เขาก็อยากจะแข่งขัน ไพ่ห้าดาบออกมา อยากแข่งขันในเรื่องของการทำงานนะคะ งานที่คุณทำนั่นแหละนะคะ งานโซเชียลก็ได้ งานประจำก็ได้ รู้สึกว่าแข่งนะคะ แข่งยังไงก็แพ้นะ ยิ่งแข่งยิ่งแพ้นะคะ อารมณ์นี้เลยอะ อารมณ์ของอาการของคนที่แบบว่ายิ่งเหนื่อยหน่าย เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญ ไม่มีความรู้นะ ไม่มีประสบการณ์ในงานที่ทำเหมือนๆกันกับคุณก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน หรือว่าความชอบก็ได้ ซึ่งคนคนนี้ไม่มีนะ แต่มีความพยายามที่แบบอยากจะทำให้ได้เหมือนคุณ อยากจะเก่งเหมือนคุณ อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนคุณ แต่ไม่ได้ เขารอโอกาสที่แบบว่าวันที่เขาจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณได้ และจะล้มคุณนะคะ ประมาณเนี้ยว่า จะล้มเสืออย่างนี้นะคะ แต่นะคะหมาน้อยจะมาล้มเสือได้ยังไงนะ หรือว่าเคยมีเพื่อนๆนะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเออนะคะ แล้วเยฮิล่านะคะ อะไรนะ หมาเยฮิล่านะคะ จะมาแข่งกับสิงโตได้อย่างไรใช่ไหมนะคะ ก็ประมาณเนี้ย หมาที่แบบกินเนื้อสัตว์เน่าสัตว์ที่ตายแล้วอ่ะนะคะ ชอบชอบแบบว่ากินซากสัตว์จากสิงโตนะคะ อะไรเนี้ยนะคะ แล้วจะมาแข่งกันได้ไง ในเมื่อคนเราอ่ะมันมีความรู้ความสามารถที่แบบ คนละระดับการแตกต่างกันมากๆ หรือว่ามองอีกนัยยะหนึ่งก็คือความดี นะคะ คนชื่นชม คนสรรเสริญยกย่องนะคะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แล้วก็นะคะ ความดีมันก็อยู่นานนั่นแหละนะคะ ซึ่งคนคนนี้ไม่มีความดีความเด่นอะไรเลย แต่อยากจะแข่งขันกับคุณนะคะ ทำไปก็เหนื่อยเปล่า แต่เขาก็ยังอดทนนะ เขาก็พยายามที่แบบจะทำจะทำให้มันได้เหมือนคุณให้ชนะคุณนั่นแหละนะคะ แต่ยังไม่ชนะตอนนี้เวลานี้ เรามาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณเนี่ยเป็นยังไงนะ พลังงานของเขาอิจฉาเหลือล้นมากเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะอิจฉาริษยานะคะ ไม่มีวันที่จะจบสิ้นนะ ต้องเอาชนะให้ได้ นะ นอกจากเขาจะต้องเอาชนะนะในเรื่องของการเงินแล้ว ยังต้องเอาชนะในเรื่องของ ความโดดเด่นความมีชื่อเสียงนะคะเขาไม่เคยนะทำบุญไม่เคยช่วยเหลือคนอื่นเลยอ่ะแล้วจะเอาบุญไหนมาเสริมสร้างบารมีนะคะเพราะว่าการที่คนเราจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีบุญมีบารมีมีคนนับหน้าถือตามันก็ต้องมีการทำบุญนะเสริมสร้างบารมีนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีบุญเก่าด้วยซึ่งคนคนนี้นะเขาคิดว่าเขามีบุญเก่าเขาคิดว่าเขามีเพื่อนเยอะเขาคิดว่าสังคมที่เขาอยู่เนี่ยรู้จักเขามากแต่นะคะเขาเหมือนกับว่าเข้าข้างตัวเองมาตลอด เขาเข้าข้างตัวเองคิดว่าบุคคลรอบข้างของเขานะชื่นชมในผลงานของเขารักเขานะหรือว่าเวลาที่เขาชวนคนอื่นนะมาบูลลี่คุณอย่างเงี้ยนะคะในสังคมของคุณเนี่ยนะคะก็มีคนมาเข้ามาช่วยเขานะสนับสนุนเขาบูลลี่คุณนะไม่ชอบคุณนะแต่ถึงเวลาเอาเข้าจริงๆเวลาที่เขาทำธุรกิจการงานไม่มีใครมาสนใจเขาเลยนะจ๊ะเหมือนกับว่าเขาคิดว่าคนอื่นจะรักแล้วก็เมตตาเขาอะนะคะแต่ที่ไหนได้นะคะเขาเข้าข้างตัวเองมาตลอดนะคือเหมือนกับว่าถ้าคนคนนี้นะมั่นอกมั่นใจว่าเขาสวยเขาหล่อนะคะเขารวยเขาเด่นเขาดังนะคะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะคะไม่มีใครอยากจะเข้ามาชื่นชมเขาเลยนะมันเป็นเหมือนกับว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมโนจินตนาการว่าตัวเองอ่ะเป็นคนดีเป็นคนเด่นเป็นคนดังในสังคมของตัวเองเนี่ยในที่ทำงานของตัวเองมีคนรู้จักเยอะนะคะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วคือหลอกตัวเองจ้ะหลอกลวงความรู้สึกของตัวเองมาตลอดเวลานะไม่มีใครแบบรักเขาจริงๆไม่มีเพื่อนแท้ไม่มีมิตรแท้นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเออจินตนาการว่าตัวเองเก่งนะเพื่อนเยอะนะคะเพราะว่าสังคมที่เขาอยู่น่ะเป็นสังคมที่สวมหน้ากากใส่กันนะคะมิตรแท้ไม่มีแหละมีแต่มิตรเทียมนะคะพอเหมือนกับว่าเพื่อนๆที่เห็นเขาทำงานเอ่อทำโซเชียลอะไรเงี้ยอยากจะเด่งอยากจะดังเพื่อนๆก็อิจฉาเขาเหมือนกันนะเออไม่ได้สนับสนุนเขาเลยนะคะแต่เขาเข้าใจว่าเพื่อนๆสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาทำนะคะเข้าข้างตัวเองมาตลอดถึงเวลาเอาเข้าจริงๆก็ไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครสนับสนุนนั่นแหละนะคะเขาเขาเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนกับบูลลี่คุณอะนะคะทุกคนจะมีความอิจฉาริษยาอยู่ในตัวเองนะคะจะมีมากมีน้อยจะแสดงอาการมากแสดงอาการน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าบุคคลคนนั้นนะคะถูกโฉลกถูกชะตากันหรือเปล่านั่นเองเรามาดูความรู้สึกนะความคิดนะที่เขาเหมือนกับว่าเหมือนเขารับรู้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยทุกคนไม่ได้สนับสนุนเขาเขาโกรธมากนะคะเขาโมโห นะเขาหงุดหงิดงุนงานในหัวใจนะพอเห็นคุณประสบความสำเร็จนะเห็นคนมาชื่นชมคุณเห็นคนมารักคุณนะคะอาจจะเป็นเอ่อคนที่เป็น เอฟ ซี ของคุณได้หรือว่าคนที่รู้จักคุณได้เนี่ยทุกคนต่างก็ชื่นชมยินดีในผลงานของคุณหมดยกเว้นเขาเขาพยายามที่จะทำตัวเด่นนะพยายามที่จะทำตัวดังนะเขาแบบตวาดนะต่อว่าคนอื่นนะอย่างสติแตกเลยพวกเธอ ดูฉันหน่อยสิช่วยมาดูฉันหน่อยอารมณ์นี้นะคะแต่อีกใจหนึ่งก็คือแบบข่มอาการไว้นะเฮ้ยเก็บอาการไว้เก็บอาการไว้นะคะอย่าไปโมโหอย่าไปโกรธนะคะเราต้องคีปลุกไว้เออไปขอร้องเพื่อนๆดีๆดีกว่านะคะให้เขามาดูอารมณ์นี้นะเขาต้องเก็บอาการโกรธเกรี้ยวโมโหสติแตกที่แบบคนอื่นนะคะที่เขาคิดว่าเพื่อนๆกลุ่มสังคมที่เข้าข้างเขาอ่ะช่วยเขาบูลลี่คุณอ่ะนะคะจะเข้าข้างเขาไงแต่ที่จะได้ทุกคนไม่ได้เข้าข้างเขานะทุกคนไม่ได้เห็นด้วยทุกคนไม่ได้ชอบในสิ่งที่เขาทำ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าทุกคนไม่ได้อยากจะดูไม่ได้อยากจะชื่นชมทุกคนคว่ำเหรียญหมดเลยค่ะไม่ให้โอกาสเขาด้วยนะคะไม่ชื่นชมในผลงานเขาด้วยไม่เห็นจะน่าดูเลยนะคะบางคนท่านอาจจะเหมือนกับว่าเออบังคับให้ดูอยู่ได้นะคะให้ดูอะไรเนี่ยไปถ่ายคลิปทำกับข้าวโอ๊ยน่าเบื่อนะฉันก็ทำเป็นอารมณ์นี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะมาชื่นชมยินดีในสิ่งที่เราทำนะคะอย่างแท้จริงหรือว่านะคะถ้าแบบว่า ความรู้ความสามารถตรงนั้นถ้าพวกเขาทำไม่ได้เนี่ยนะคะเขามักที่จะอิจฉาริษยาคนอื่นไม่ชอบเห็นคนอื่นเด่นดังดีกว่าแน่ๆนะมันมีอยู่ในสายเลือดมันมีมันมีอยู่ในสืบสันดานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคนคนนี้เขาก็พยายามที่จะแบบเออนะบอกให้คนอื่นขอร้องให้คนอื่นช่วยมาดูฉันหน่อยนะเออเพื่อนๆนะคะมาดูฉันหน่อยวันนี้ฉันไลฟ์สดนะคะเออเข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะวันนี้เออฉันจะทำกับข้าวโน่นนี่นั่นเออทุกคนกินอะไร นะคะประมาณนี้แหละนะแต่ว่า เพื่อนๆบอกว่าไม่ ฉันไม่ชอบดูนะฉันไม่ชอบกินฉันจะไปออกกำลังกายฉันไม่มีเวลามาดูนั่งดูเธอไลฟ์สดหรอกนะคะแล้วก็ทำให้เขาเครียดทำให้เขาเหมือนเครียดมากเลยไม่มีใครมาดูไม่มีใครมาชื่นชมเขาเหมือนคุณต่างจากคุณนะคุณไม่ได้สนใจหรอกว่ากลุ่มสังคมเพื่อนของคุณคนใกล้ตัวจะมาดูคุณจะมาติดตามคุณหรือเปล่าแต่คุณเลือกที่จะไปเผยแพร่ความรู้ของคุณสิ่งที่คุณทำกับคนอื่นๆทั่วโลกนะคะไม่ต้องมานั่งนะปากเปียกปากแฉะขอร้องให้คนนั้นคนนี้มาดูฉันเพราะว่าความรู้ความสามารถของฉันเผยแพร่ออกทั่วโลกนะคะมีคนมาชื่นชมผลงานของฉันแน่ๆคุณไม่ได้มานั่งมาขอร้องให้คนอื่นนะบุคคลใกล้ตัวเนี่ยมาชื่นชมเลยนะเหนื่อยเปล่านะเพราะว่าคนเหล่านี้อิจฉากันอยู่แล้วนะไม่อยากจะเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองอยู่แล้วคุณเข้าใจนะคะเรามาดูซิว่า สิ่งที่ คุณนะคะแสดงออกมาแล้วก็ทำให้เขาคนนี้ คนที่อิจฉาคุณคนที่ไม่ชอบคุณกำลังสติแตกนะคะ คืออะไร เขาอิจฉาคุณแล้วเขาสติแตกเรื่องอะไรจ๊ะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ อาจจะเป็น สิ่งที่คุณทำเป็นชีวิตประจำวันเลยอะนะ ความนิสัยดี ความน่ารักของคุณ ความจิตใจดีที่เขาไม่เคยแบ่งปันให้คนอื่นนะคะ ความมีน้ำจิตน้ำใจ การช่วยเหลือคนอื่น การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคนอื่น นะ การที่เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยไม่ยุ่งเรื่องราวคนอื่น นะ ไม่ไปสนใจชีวิตของคนอื่น ไม่พูดเรื่องของคนอื่น ไม่เอ่อสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณทำในสิ่งที่คุณโฟกัสนะคะ แล้วคุณก็กลายเป็นที่รักของคนอื่น เพราะว่าการที่คุณนะโฟกัสที่ตัวเอง แล้วนะทุกคนเหมือนชื่นชมคุณเลยนะ ว่าคุณเนี่ยเออดีนะ เป็นคนน่ารักเนาะ ไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านด้วย ไม่สอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านด้วย เออโฟกัสแต่ชีวิตตัวเองนะ สนใจแต่ชีวิตตัวเอง แล้วก็เป็นพลังงานบวกตลอดเวลานะคะ เพื่อนๆของคุณนะ รู้สึกว่าชื่นชมในสิ่งที่คุณทำนะ เพราะว่าคุณนิสัยดีคุณน่ารักไง นะเขาก็เลยชอบ แต่ไอ้อีกคนนึงนะคือแบบชอบสอดรู้สอดเห็นชอบบังคับคนนี้ให้ทำแบบนั้นนะมาดูฉันหน่อยหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่เคยช่วยเหลือใครเลย ไม่เคยมอบนะอะไรให้ใครเลยนะ มีแต่บังคับ มีแต่บอกให้คนอื่นนะคะ มาดูตัวเองมาช่วยเหลือตัวเองนะคะ คนคนนี้อ่ะนะคือแบบไม่มีใครสนใจหรอก แต่ตัวคุณแบบเออใครจะดูก็ได้ ใครจะดูก็ได้นะคะ ใครไม่ดูก็ได้นะคะ ใครจะทำอะไรก็ได้นะคะ ใครจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ในสิ่งที่คุณทำ คุณไม่สน คุณไม่แคร์ว่าเออทุกคนจะทำอะไรนะ แต่แต่ละวันของชีวิต ชีวิตของคนอื่นเนี่ย คือเขาอาจจะมีความที่แบบยุ่งนะคะ หรือว่าอาจจะมีมีการที่แบบ เหมือน เออ เรียกว่าเขาไม่ค่อยที่จะมีเวลามาสนใจคนอื่นเท่าไหร่อะนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะต้องไปบังคับคนอื่น ให้มาดูในสิ่งที่เราทำหรือว่ามาสนับสนุนในสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นความพอใจความชอบส่วนบุคคลเราจะไปบังคับเขาไม่ได้ไงนะคะ คุณก็เลยเข้าใจว่าเออนะคะ ใครอยากดูก็ดู ใครอยากจะมาใช้บริการก็ใช้นะคะ อารมณ์นี้นะคะ คุณก็เลยเป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ คุณไม่สนใจว่าใครจะมาดูคุณหรือว่าเออชื่นชมยินดีคุณ หรือว่าต่อว่าต่อขานคุณนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่านะคะ เออมีคนเปรียบเทียบคุณกับเขาด้วยนะคะ The World in Reverse นะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนทำดีหวังผลอะประมาณเนี้ยนะ คือเหมือนกับว่าการที่เขานะพูดดีทำดีกับคนอื่น เพราะว่าหวังให้คนอื่นนะมาชื่นชมยินดีกับตัวเองนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเออไม่ยอมเสียเปรียบคนอื่นนะ นะทำดีหวังผลประโยชน์เนี่ยรู้สึกว่า เขาหวังเกินตัวจริงๆนะคะ ก่อนที่เขาจะขอร้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือเขา เขาต้องวางแผนไว้อย่างดีๆแล้วแหละนะว่าเขาจะไม่ต้องเสียเปล่านะ ถ้าแบบว่า เขาจะซื้อขนมมาให้คนอื่นนะคะ หรือว่ามีอะไรมาให้คนอื่น นะ เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันซื้อขนมมาให้เธอ เธอต้องไปกดไลค์กดแชร์ให้ฉันนะ เธอต้องไปดูคลิปฉันนะ เธอต้องไปกดติดตามฉันนะ อารมณ์เนี้ยนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณไม่เคยทำแบบนี้กับคนอื่นเลยนะคะ แต่ถ้าแบบคุณให้คุณก็คือให้เลยอะนะ ไม่ได้สนใจว่าเขาจะมาชื่นชมยินดีหรือเปล่า หรือว่าแม้กระทั่ง นะ การที่คุณนะให้สิ่งของคนอื่นไป คุณก็ไม่เคยหวังว่าคนคนนั้นจะกลับมาพูดดีหรือว่าทำดีกับคุณนะ จะเกลียดจะชังฉันก็ได้นะ ฉันไม่สนใจนะ เธอจะอิจฉาฉันก็ได้นะ เธอจะบูลลี่ฉันก็ได้นะ ฉันไม่ว่านะ แต่สิ่งที่ฉันให้เธอไปแล้วฉันให้ไปเลยนะคะ ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเพื่อนกัน ครั้งหนึ่งเราเคยรู้จักกัน นะคะ ประมาณนี้มันเป็นน้ำใจอ่ะ คือแบบว่าไม่ได้ต้องการผลตอบแทนใดๆนะคะ เธอจะเกลียดฉันก็ได้ ฉันไม่ว่า นะคะ เรามาดูซิว่านะคะ พลังงานของคุณนะ คนที่มาเจอคลิปวิดีโอนี้นะ เมื่อเจอพลังงานแบบนี้ The Chariot นะคะ ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่มีความขยัน นะ มีความอดทน มีความตั้งใจจริงนะ ในสิ่งที่ทำ แล้วก็รู้สึกว่าการที่คุณนะคะทำอะไรไปโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ อาจจะเป็นการพูดดี ทำดีคิดดีกับคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราไม่หวังผลตอบแทนอ่ะ คือมันเหมือนกับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในตัวคุณนะนะ แล้วก็ทุกคนเหมือนกับว่า เออ ฉันรู้สึกว่าฉันต้องกลับไปตอบแทนนะ คนคนนี้ดีกว่านะ ไปดูคนนี้ดีกว่า โอ๊ย เขามีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดนะคะ แล้วก็คนอื่นน่าที่จะเหมือนกับว่า โอ้ ชื่นชมด้วย เดอะซันเนี่ยนะ คนอื่นเหมือนเวลาอยู่ใกล้คุณ นะคะ หรือว่าพูดคุยกับคุณ เอ่อ เป็นเพื่อนคุณอะไรเงี้ยนะ เขาจะรู้สึกสบายใจมีความสุข เพราะว่าคุณมีพลังบวก คุณไม่ไปบังคับเขาให้เขาทำนั่นทำนี่ นะ คุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ คุณเป็นคนน่ารักนะ คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนที่มีอายุน้อยแต่ว่านะ เป็นคนที่มีการศึกษา มีวุฒิภาวะสูงมากนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำ รู้จัก เอ่อ ทำให้คนอื่นนะ รัก โดยที่นะรักด้วยใจจริงด้วยนะ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจอะนะแต่ว่าคุณก็มีบางเรื่องบางบางเอ่อเหตุการณ์หรือว่าที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่คุณไม่อยากจะเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะคะ ถ้าหากคุณไม่ได้ต้องการให้คนอื่นรู้เนี่ย คุณจะไม่เปิดเผยเลยนะคะ บางคนบางท่าน เหมือนคุณทำมาตั้งนานแล้วนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยอาจจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคุณนะ จนคุณมั่งคั่งร่ำรวยนะ รวยขึ้นมาแบบพริบตาเลย แล้วบางคนก็เพิ่งจะมารู้ทีหลังว่า อ้าว เธอทำแบบนี้รวยเหรอ โอ้โหนะ เออประมาณที่แบบว่าถ้าคุณเป็นหมอดูอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะเหมือนกับว่ามีค่าแรง มีค่าดูดวงที่แบบค่าแรงเยอะกว่านะคะ งานประจำที่คุณทำอีก ในบางคนบางท่านนะคะ โอ้เพื่อนก็เลยตกใจว่า โอ้โหนะคะ พูดให้ฉันอิจฉาอีกแล้วนะ เธอทำอาชีพนี้เธอรวยขนาดนี้เลยเหรอ ค่าแรงเธอขนาดนี้เลยเหรอ ใช่สิ มันเป็นความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน แล้วมันก็นะคะ มีเฉพาะด้านด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีได้อารมณ์นี้ นะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนอึ้งในความรู้ความสามารถของคุณ นะคะเออเขาเพิ่งมารู้เนาะว่าคุณเก่งนะ คุณดูดวงได้นะ คุณมีอาชีพแบบนี้ คุณสร้างรายได้นะ โดยที่แบบว่าคุณไม่ต้องนะเหนื่อยกับการที่แบบจะต้องไปทำโอทีให้มันเหมือนกับว่าทำงาน สิบสอง ชั่วโมงอะไรเงี้ย คุณทำงานแค่เจ็ดชั่วโมงนะ แล้วคุณก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งนะคะ คนเหล่านั้นเมื่อเขารู้หรือว่าคนเนี้ย เมื่อเขารู้ว่าคุณรวยนะ คุณสร้างรายได้ได้เนี่ยนะคะ เขาก็ไม่มีความสุขไง เขาก็เกิดความอิจฉาหมั่นไส้ในตัวคุณนะคะ ที่เห็นว่าคุณเนี่ย โอ้โห สร้างรายได้ นะคะ มีรายได้แบบ อื้อหือ รวยแบบขึ้นมาปุบปับฉับพลันทันด่วน หรือว่ารวยเพราะว่าเปิดเว็บพนันหรือเปล่านะ อะไรเงี้ย มันก็คิดไปกันต่างๆนานาเนาะ นะ ที่แบบว่าเพราะว่าคุณรวยขึ้นมาโดยที่แบบเหมือนไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะคะ ก็มีคนที่แบบบูลลี่หรือว่าใส่ไฟหรือว่าใส่ความคุณอะแต่ยังไงก็มีคนที่แบบอิจฉาคุณนั่นแหละ คนคนนี้คือแบบอิจฉาในความร่ำรวยในความสำเร็จของคุณ อิจฉาในความสุขของคุณที่คุณมี เขาไม่มีความสุขเลยอะกับการที่แบบอยู่ดีๆคุณก็รวย อยู่ดีๆคุณก็แบบ เออ โด่งดังขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานณปัจจุบันตอนนี้นะคะว่า พลังงานของคุณที่ทำให้เขาแบบสติแตกจริงๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้เขารู้ไหม เขาสติแตกหรือยังนะคะ ต้องตรวจสอบก่อนพลังงานของคุณที่แผ่กระจายนะคะ ทำให้เขาคนนั้นสติแตกพลุ่งพล่าน พลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ เป็นพลังงานที่โดดเด่นเรื่องอะไร พลังงานที่ทำให้เขานะ คนที่อิจฉาคุณคนที่ไม่ชอบคุณสติแตกแล้วนะจ๊ะ The Chariot in Reverse นะ คุณไม่ต้องเหนื่อยแล้ว คุณไม่ต้องพยายามทำอะไร ไม่ต้องพยายามดิ้นรนนะ ไม่ต้องเหมือนกับว่าตื่นแต่เช้าไปทำงานเหมือนเขานะคะ เข้าเวรเข้ากะดึกอะไรเงี้ยนะ คุณเป็นคนโชคดีมากๆเลยที่เกิดมานะคะ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย หรือว่ามีความรู้มีความสามารถพิเศษ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าได้รับโอกาสดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นลูกรักของจักรวาลนะคะ เป็นคนโชคดี แล้วมักที่จะมีโชคลาภอยู่เสมอ ทำอะไรก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะ แม้จะล้มลุกคลุกคลาน แม้จะโดนกลั่นแกล้ง ใส่ร้ายป้ายสียังไงนะคะ แต่ก็ยังมีคนที่คอยสนับสนุนชื่นชมในผลงานของคุณอยู่นะ คนเหล่านั้นที่คอยอิจฉาคุณจะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลลงโทษเขานะ เขาจะได้รับผลกรรมนะ ส่วนตัวคุณก็จะได้รับความร่ำรวยและความมั่งคั่งและความสำเร็จนะ ต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์แล้วนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยสติแตกนะ สติหลุดแล้วนะ เพราะว่าแข่งขันกับคุณไม่ได้ รวยแข่งคุณไม่ได้ ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณน่าที่จะมีการที่แบบเหมือนตื่นรู้นะ หรือว่าเหมือนกับคุ้นเคยหรือว่าชินแล้วกับการที่โดนกลั่นแกล้งแบบนี้ ในบางคนบางท่านนะ ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่เลือกทำ หรือว่าเลือกที่จะออกมาทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า แปลกนะ แตกต่างจากเขาเหล่านั้นแล้วนะ คุณประสบความสำเร็จโดยที่แบบเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคุณอะนะคะ ร่ำรวยสำเร็จมั่งคั่งนะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ทำให้คนที่อิจฉาคุณ สติแตกนะคะ เพราะว่าแหกอกคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะ ถ้าเป็นพลังงานของใครที่ประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวยแล้ว มีความสุขแล้วนะ หรือว่าไม่ได้สนใจเขาแล้ว ไม่ได้สนใจว่า เอ่อ แมลงหมี่แมลงวันนะ จะมาตอมจะมาทำให้คุณรำคาญนั้นนะคะ มารับเอาพลังงานด้วยนะ ขอให้คุณนะ มีความสุขกับทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ